วันนี้ก็ร้อนอบอ้าวนิดนึงนะคะ หมอลำแหลมหมอลำดำกับโอสาเบอร์ขอเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำเขียวมือเนี่ย แฟนจ๋า หนูมา ตามเขาไม่งอนนุ่นธิดาพรวอนแฟนอย่าได้ ห่างหายแสดงที่ไหน ขอให้แฟนหญิงแฟนชายที่รักหนูไม่ได้อยู่ไกลเลิกไกล ให้ความเมตตา เฮ้เฮ้ โยกช่วยกันในรอบนี้แล้วกันค่ะ เฮ้เฮ้ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เดินทางเพิ่งถึงนะคะก็ขอให้รับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะคะมวลเชิญนั่งกันได้เลยค่ะ ธิดาพรสายรักนักลำเสียงดีใจยิ่งได้มาลำให้แฟนเห็น บนเวทีแห่งนี้เป็นที่เต้นเหนื่อยไม่เป็นเบื่อได้เห็นแฟนเฮฮาจะร้องทำให้พี่น้องสนุก แฟนอย่าลุกกลับบ้านก่อนเลยนะ มาหมอลำจนว่าเลิกตามเวลาเอาสุรามาดื่มให้คลื่นเคลง ดื่มแล้วได้ให้สนุกทุกทันก่อนถ้าห่วงนอนป้อนเกี่ยวกันให้มันเจ๋ง บนเวทีนักดนตรีนี้บรรเลงเสียงกองแรงพินเดเจ้าฟ้าดินกัน อยู่เฉยๆไม่สนุกทุกท่านแน่เดี๋ยวใจแย่ไม่หาพาสุขสันต์ แดนซะแดงอยากแรงแดดได้แข่งกัน หมอแคนจันหันไล่เจ้าหาวจริงๆหมอลำสิงสติงอีสานโนหมอละดกล้นล้วนล้วนล้วนขอเชิญท่านส่งเสริมเริ่มแรกเริ่มโบราณโนเป็นก่อนลำยาได้พากันโลงสาวหรือบ่ดี ลำอีสานนี่มันดักมีคุณค่าตั้งยาวนั้นคิดพ่อนาที่ดาพ่อน้องเนี่ยเด้อ ถ้าจะเจอก็อย่าเมินเอิญถามไทยธิดาพรไม่เป็นลำสิ่งอิงจองห้อง พบที่ไหนทักทายได้ไม่ลำพองถือเป็นพี่เป็นน้องอย่ามองเมินติดต่องานธิดาพรมาเร ร้องกล่อมยินดีพร้อมจะมาลำไม่เกินเขินเชิญพี่มาในจังหวัดอำนาจเจริญตำบลเอิญสร้างนกทาอำเภอเมือง มันเลขที่ยี่สิบเอ็ดจำเด้อเจ้า หมู่ที่เก้าบอกให้เจ้าได้เท่านี้ ถ้าจะไปจำเอาเด้อเด้อพี่เชิญน้องพี่ไปเยี่ยมยามแต่ทำไทย เชิญแฟนใดไปพิสูจน์น้ำใจหอดบ้านหอดซองยัน พี่น้องพี่น้องก็เชิญห้องเดียวยามหิวข้าวน้ำตอนลำยันลุ่มลงจังในทันตรงไปหา แล้ว แวะ ยังเออ โอ้ อ่า คุณพี่เสื้อแดงนี่ลีลาดีนะเนี่ย แดดจังหน่อยเด้อเลยแดดจังหน่อยเด้อโอ๊ตเอาเด้อ แดดกับประหยัด เฮ้ สุดยอดเลย กระสุนเก้าสองเก้าศูนย์สี่ศูนย์สองสี่เจ็ดบ้านดอนหวายตำบลสร้างนกทาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญกับพี่น้องมาเน่าพี่น้องยี่เหลืองไปหามาแวะกินข้าวน้ำสาแนวจะไปมานะพี่น้องเนาะ รอบนี้ค่ะพี่น้องหาหน่วยสอยไล่มาทางสีแหล่ๆค่ะแหล่ชีวิตมาลองมาล่ำแหล่สามชาในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะ ค่ะพี่น้องเอ๋ยค่ะพนพวกหมอลำทำดีย่อมได้ชั่ว ก็ดูไม่ทั่วก็ว่าเราเป็นไฉน ก็พอมาเห็นก็ว่าเราไร้น้ำใจตีกันตายหน้าเวทียังชี้มาก็พวกหมอลำทำใจไว้ให้นิ่งหมอลำซิ่งยิ่งเหนื่อยกันหนักหนาปากก็ลำขาก็เต้นทุกเวลาขับผลออกมาพาตีกันมันไม่ดีเรื่องของตีฉันว่ามันต่างหากนะจ๊ะเรื่องของปากไม่พูดเหมือนตูดหมาหมอลำซิ่งไม่เคยบอกใช่ไหมคะตีกันมาแล้วโทษโกรธหมอลำสละ เจ้าเอ้ยเจ้า โอ้โอ้ เกิดมาเป็นหมอลำคงมีกำปากกองต่อมาเด้งมาอ่อนใส่ไปใส่สีคนดูมากมายนายเต มดีจะทำยังไงดีหมอลำนี้อยากได้ฉันกินรำกินน้องคนดูหมิ่นไม่มากยอมเป็นขี้ปากคนเขาเอาให้เอาไปหน้าถึงเขาว่าอย่างไรโดนบอกผิดไปในทางไม่ดีห่างบ้านห่างเรือนเหมือนโอ้ขมิ้นทำมาหากินเสียงไปอีหลีเพราะบางหมู่บ้านอันธพาลก็มีเต้นหน้าเวทีแล้วตีกันมันไหลเจอหมู่บ้านดีนั้นก็มีไม่น้อยได้เงินเต็มบ่อยจับมือจับไม้เช่นหมู่บ้านนี้ล้วนแต่มีน้ำใจแฟนหญิงและแฟนชายแจกเงินให้หมอลำจะเต้นจะร้องลำให้พี่น้องสนุกแฟนชาลีบลูคอยสุขให้อิ่มน้ำอย่าเสียเวลามาเต้นให้สุขลำเป็นเพื่อนหมอลำแดนเซอร์หน่อยสิหางเครื่องเด้งหน่อยแดนเซอร์เด้าหน่อยเด้าเด้าหางเครื่องเด้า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  โอ้ น้องนางหางเครื่องค่ะจากทีมงานสุชาดาแดนสาวสวยจากศรีสะเกษ เสียงดีปะนี้มาล่ำแท่นกุศสุ เอาไหมเอาไหมวันนี้มาด้วยกันสี่สาวดาวยั่ว เอลดีค่ะ หางเครื่องเด้งหน่อยแดนเซอร์เดาหน่อยเดาเดาหางเครื่องเดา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 โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือยังมาคนละเถือกับอาจารย์มือกลองนี่ล่ะ มือว่านก็คือยังเข้ากันดีอยู่ มือนี่คือมาคนละเถือคือว่าตากแดดหลายบ่จักตากแดดต่อกันมันอีจักมือแล้วนะ ดูแล้วแล้วก็จะเป็นน้องเขียว ใช่แหละเสียงผู้ได้มาเนี่ย พี่เสื้อแดงเดาได้ไหมคะ เด้าเหรอคะพี่คุณพี่เจ้าภาพบอกเด้าให้พี่หน่อยหางเครื่องใช่ไหมคะ หางเครื่องก็เด้านักร้องก็เด้าเพื่อนมา เพราะว่าพี่เจ้าภาพวันนี้ใจสปอร์ตนะคะท่านเด้าปุ๊บได้เงินปั๊บเลยนะ <laughs> เฮ้ยเบิ้งหางเครื่องก่อนนะคะเดี๋ยวอีกเจ้าหน่อยทีละพ่อสีเด้าให้เบิ้งให้เอนุชาขึ้นมาก่อนมันต้องเป็นรอบแบบรอบแดนเซอร์รอบหมอลำเออมันต้องมีหรอเอนุชา มาเดาเงินไหมเฮา หางเครื่องเด้งหน่อยแดนเซอร์เดาหน่อยเดาเดาหางเครื่องเดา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  เนี่ย มันก็พร้อมกันอยู่ตัวหางเครื่องคือเท่าควายแต่ว่า อุ้ย ประเด็นได้นี่ถ้าต้องเดาแห้งกว่านี้เอาแบบเต็มที่ เออแบบเอาแบบเดินนั่งเดินเนาะแต่ว่าเดินนั่งเดินเพราะเดี๋ยวหอดเดี๋ยวเขาเจ้าสอนอาจารย์กอบเดี๋ยวไปรอบเดินนั่งเดินจังเอาไหม เดี๋ยวเจ้าหน่อยสิเราสู้อีแม่เจ้าภาพเบิ้งคุณพี่เจ้าภาพประวัติเดาให้เอ่ยเบิ้งแน่ล่ะว่าสัน จักหน่อยเด้อค่ะจักหน่อยเด้อ เอาเด้งเด้งหน่อยเรียกแบงค์ร้อยแบงค์สาวทีมแดนเซอร์สาวผิวขาวเซ็กซี่ขยันเด้งหน่อยแล้วหอยได้เงินดีเด้งใส่เสียงดนตรีให้เป็นที่สะใจถ้าโคโยตีหรือกองเยโชเต้นท่าสะบัดผมน่าชมบางไม้เด็กกันเป็นคู่ดูแล้วเป็นไงยิ่งถ้าลูกไหลสายตัวอยู่ดีทุกโอถูกใจใช่ไหมแฟนฉันจึงต้องมองกันไม่อันนานี้ขอบอกแม่บ้านทำกันให้ดีไปบริการสามี รับรองไม่มี นอกใจ จำให้ได้แม่บ้านทั้งหลายที่สไว้บ่ผ่านผู้ยังเป็นต่อลานต่อลานปีนั้นให้เจอเด้อสาวแดนเซอร์พอเลี้ยงฮ้อนกันแนวไหนเปล่าจนจำเมาไป พี่ชิดใจ สามี ค่ะ เย้ โยกสุดๆเด้งสุดๆให้ของหลุดไปเด้อ แดนเซอร์สาวสวยขอเสียงกรี๊ดอีกที เฮ้เฮ้เฮ้ สุดยอดเลย แม่นยังนั่นฟังท่านี่ แอบรักตากล้องบอก นี่นี่นี่เดี๋ยวเจ้าน้อยสิได้เบิ้งแอลตากล้อง อาจารย์ลุง นะ ตอนแรกว่าเสียตากล้องเด้าหอดคิ้วอาจารย์ลุงเสยมา ได้ค่ะ บอก แต่ว่าค่าบอกให้เด้าหาร้อยได้เลย หาร้อยเด้
เออแล้วว่าคันอีคิวเดียวเสียให้ห้าร้อย
พี่น้องเอ๋ยเข้าไปบ่เมืองอีสานเจ้าเศร้าเศร้าอย่าเป่าวะก็ให้มาฟังกับหมูก็ให้มาดูกับตาศิลปะวัฒนธรรมยังเหลือลำมันสีเศร้าได้จังไหนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
หมอลำผู้ชายเปรียบเสมือนไก่ตัวผู้ หมอลำผู้ยิ่งเปรียบเสมือนสุ่มไก่
โอ๊ย
ตอนนี้ไก่ตัวผู้กำลังเสียมุดสุ่มไก่แล้วมุดสุ่มไก่ ไก่ตัวแม่ไก่ตัวแม่ เวทีเขาก็สนุกเซิร์นแต่เมื่อนี้ มันบ่ได้อาบน้ำ ที่ดาพ่อกระจอบแต่เอาดากให้กระดมเนาะ
บอมันเป็นศิลปะการแสดง
ศิลปะกับศิลปะ
จะว่าก็เห็นบอแบบก้มต่ำมันน่ะ
ตำกับตำโพด
ว่าหันเป็นศิลปะการแสดงฟ้อนเกี่ยวแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้เอาหลายได้ว่างันนี่
เออ เอาเพราะน้ำจิ้ม
ว่าหันแค่สามนาที คันเอาอีหลีเป็นสมอง
ว่าถึงฟอนแมันปะ
ฟ้อนไม่ได้เอาอย่างเลย เอาหางเครื่องหน้ากระดาษเลี้ยงหนึ่งเบอร์กระดาษ เลือกกระเด้อแม่เด้อเลือกกระเด้อผู้ใดสวยผู้ใดงามมานะ หอดเอวหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว เขาขาดหมอแคนแต่ว่าเขาสิหางเครื่องเป็นหมอแคนแทน เออ อ้าวสองมือกำเต้า เต้าแคน เอวเด้าปากดูด ฮอนแอวมานี่หมอแคนฮอนแอว โอ้ย โอ้ หมอแค้นจังไหนฮอนคอยฮอนหน่อยแท้
คืออยากได้เมียเป็นหมอแค้นเด้เนาะ ผัวเป็นหมอลำเมียเป็นหมอแค้น
ข่อยกระเป๋าข่อยกระเป๋าเป็นได้
เบาเบา
เอาข่อยเป้าเป็นอยู่
เบาเบา
บ่
เปลี่ยนใจแล้วสัน
ข่อยเป้าเป็นเด้
โอ้เฮ็ดดีของมันเว้ย
ไปไหนไปไหน
โอ้ยภาษาเป่าแค้นเนาะ
เฮ็ดอะไรอยู่ป่ะเจ้า นี่ว้าว ห่วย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  อ่ะเป่าแค้นในเอ็นุซ่า
ไอ้แห่ง ไอ้แห่งว้ามันสิเฮ็ดแนวนี้วะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมมีแนวใส่เบิ้ง
ฮะ อิหยัง โอ้ย
อุ้ยเป็นไอ้กินดีป่ะ
หอม
มาจานมา ญาติไอ้ซอกข้าเวที ก็ได้ซอยปิดสวิงให้
สวิตช์บ่ได้เอามาน้ำมือสวิตช์
อ้าวอีหยังสนอหันนั่นน่ะ
พัก พักผ่อน อันนี้มัน
เอามาเขาโคตรถือสวิงที่ได้บ้างหันเนี่ย
อันนี้มันเป็นสวิตช์
อีหยัง
เบเกอร์
ดีเนาะ
มันใหญ่กว่าสวิตช์มันเลย
เดี๋ยวจับเบเกอร์เอนุชาพร้อม อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่ฮันนี่คุณภาสนานิดาพอมาเล่าไปยาก่อนลำสิ่งอยู่สตรีมาพร้อมดูพร้อมลุงคุณลุงเด่นใส่ลำนาเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อลำนาเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อลำบ่ซาบ่ไม่บ่ไม่ตั้งมาสีโยดโยอย่าอย่าระบบดีใจดีถ้าอยู่นี่เป็นยุงไอเรียไออยู่นี่เป็นยุงไอเรียผัวก้อนมาพากันเด่นกันเด่นเป็นชายริมห่างนับก็ต่อตัดตาเกิดมวนมวนผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยมาปอด ซอยกา สุขสันต์ในวงเราสุขสันต์ในวงเราคนบ้านเฮาเราสนุกเลยนะเต้นกันได้ชายเต้นกันได้ชายไม่ต้องอายใครจะมองนักร้องชนะเราต้นสาวคนจนว่าสดใสเอาเรียนเรียนเรียนเข้าไปเอาเรียนเรียนเรียนเข้าไปอย่ารีไปบอกสองสาวสนใจหมอลำสิงหาราชิงให้ไปขอธิดาพรน้องยังรอปืนเจ้าคนไกลจะต้องสี่ห้องใจยังว่างสี่ห้องใจยังว่างหุ่นนะบางบางคอยซาเบอร์รักจริงเปล่าในเด้อรักจริงเปล่าในเด้อมาเอาเจ็บเซอร์จะเสียใจ มาจ้องไว้มาจ้องไว้ขั้นไปสนใจเราสิ่งลำยาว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 เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ ถือไหวบ้างกันเนี่ยถือว่าบ้างกันเนี่ย
มาเก็บซิก
โทษโทษ บ่คือดอกถ้าเดาเองบ่คือดอก ต้องให้หางเครื่องให้เดาเดาให้เบิ่งก่อนรอบนึง ถ้าเศร้าเมื่อยก่อน มื้อนี้นะคะพี่น้องทีมงานเดาฟ้าปี้นพี่น้องรับรองว่าสิบ่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าหยังค่ะเพราะว่าทีมงานของเฮาให้เดาได้เบิดห่าน นำมาจากหางเครื่อง นักดนตรี คอนวอย มือมิก ตากล้อง มือสวิเซอร์ เดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อแดนเซอร์ ขอท่าเด็ดเด็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่ามันบ่เด็ดเลย ถ้าไม่เด็ดเลยแบบว่าคือแบบท่านี้คือ basic มันคือ
เอาแบบให้มัน
basic มากมันไม่
เอาแบบเบิ้งแล้วให้มันได้คืดแน่
มันบ่ advance นะนะ
เฮ้ยให้มันคืดจักหน่อยแน่
เออเอาแบบดูดูแล้วแบบใจเต้นตึกตักแบบเนี้ย
เบิ้งแล้วคืดเลยนะ
เอาที่หลาวค่ะค่ะเอาเอาเลยเอาเลยอาจารย์ลุงบ่มาอย่างดอก
ว้าว
เออเดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ อ้าว เดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยอย่าเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ว้าว โอ้โห เออ เดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ว้าวโอ้โหท่านี่แม่ท่านี่แม่ โอ้ ถ้าเมื่อกี้เดี๋ยวเป็นตะเข้าเลิกดีเนาะ
เพราะ พร้อมเพรียง
พร้อมเพรียงกัน
นักดนตรีห้องกับพร้อมเพรียงเดาพร้อมกันไปเลย
เออ บอกเลยว่าดาวดนตรีห้องนี้ number one
ดำเดาพร้อมกันไปเลย
แม่นเดาพร้อมกันไปเลยนับตั้งแต่มือแซกคีย์บอร์ดมือกลองมือกีตาร์มือเบส
เอา เอา
นี่คนแรกมือแซกอาจารย์ออฟซ่า
เอาเออ
คนที่สองอาจารย์เพียวริคุ
เออ
คนที่สามอาจารย์
ก๊อปซี่
ก๊อปซี่ ซี่ใครไม่รู้ คนที่สี่อาจารย์โยโย่น้อยเฮ้ย
โยโย่ซี่
อาจารย์โยโย่น้อยร้อยโล คนคนที่ห้าอาจารย์จาซี่
โอ้ย เอาเดาพร้อมกันมั้งอาจารย์นักดนตรีเฮา
เดาพร้อมกันเด้อให้พร้อมเพียงบนเขาสิได้ตีบเด้นี่เขาสิได้ตีบเด้ขันเขาเดาพร้อมเพียงกันนี่
เออ เออ เดาดีปั๊บผิดเติ้นย่างมาปั๊บเลย
แม่นแล้วค่ะ เดาเด้นางเอ้ยเด้นางเอ้ยเดาเด้นางเอ้ยเด้นางเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
แม่น แม่นบ่เอ้ย
พร้อม กันพร้อมกัน ว้าว เออ ว้าว
โอ้ย
อุ้ย
ตากล้องกระเด้าพร้อมกันเบิดคือกัน
อาซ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 า
ฮะ
อุ้ย
เลิศมา
ตัดสุดเปียดใจตัดสุดเปียดใจ
อุ้ยรุ่นนี้พ่ต้องตัด
นัง
กางเกงให้ตัวเดียวพ่อ เอาตากล้องเด้าพร้อมกันหมดหน่อยสี่หาคนเท่านี้
ตากล้องตากล้อง คุณพี่คะ ตากล้องเด้ อีคิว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 ฟังพี่นะอีคิวอีคิวจำไว้นะคุณพี่บอกว่าถ้าอีคิวขึ้นเวทีนางจะได้หนึ่งพันบาท เขาต้องหารกันอีคิวมาไม่ไหว
มาไว้ละ
เร็วๆล่ะหนึ่งพันบาทผู้เดแล้วเร็วมามามา
พอได้ค่ารีสอร์ทห้องมือแรง
เออไม่ไม่มา เอ้ยน้องว่าสองพัน พันหาพันหาต่อมา
พันห้านั้นชั่วคราว
มาล่ะมา เออพัน
สองพันนั้นค้างคืน
พันห้าไหวไหมยังวะ
แต่ว่าคอยพอชอบดอกชั่วข้าว มันบ่
จะมาแบบไหน
มันบ่มีผ้าห่ม
โอ้ย พุ่นไปกองเฟืองรีสอร์ทคุณเจ้านะ
อุ้ยคันคายรีสอร์ทนั่นน้องยี่คิวตากล้องครับเชิญเด้าครับผมเด้าเออเออบ่ต้องสอนดอกบ่ต้องสอนดอก
อุ้ย ละ
มันเดาเก่งกว่าไอ้
ถอดหน้ากากออกเฮ้า เอ ที เค เรียบร้อยเออ ทุกคนนะคะอันนี้คือตามใจเจ้าภาพนะคะ ตัวหัวบออีคิวว่าโตขึ้นมานี่ตัวได้พันหาผู้เด้ เอาสิตัวเดาเด้อเอ้ยเอาหนึ่งพันตัวเอาหาร้อย
เงินมาแล้วเนี่ยเตรียมโตเลยนี่เด้าปั๊บจ่ายปุ๊บนี่
มานี่ล่ะมานี่ ยืนอยู่นี่นี่อยู่กลางๆนี่เออ เอ้ยเบิ่งดีๆนะ แล้วอย่าให้เสียเสือดาวฟ้าปีนเด้ เดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเดาแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อว้าว
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยเป็นไรเอ้ยเป็นไร เป็นไร เป็นไรได้การบ่ หอมแก้มอีก อุ้ย ยายหอมข่อยก็ได้เด้อพันหาไป
ใหญ่บ่มีอีกแน่บ่จักเช้าใหญ่
เอ้ยมูนุกระเดาได้เด้อเอ้ยตีรักกาได้พร้อมได้เอ้ย
พี่จ๋า
เอ้ยเอ้ยเจ้ากระปังไว้ได้โอ้ยเนาะ
บ่มีอีกจักเช้าแน่บ่ใหญ่ จักหาร้อยก็ได้ไปเอาเอามานุ่นน้อยเฮา
เอ้ย สองสองคนหนึ่งพันโอ้ยเมืองนี้ล่ะ
คนละร้อยที่
เฮาอยู่ขนาด
โอ้บ่บ่ท่านเดาดอกคนละร้อย
มันบ่เดาดอกสนะ ไปไปซะไป เดาบ่ เอาเงินเลย จับได้ไปได้นะคุณพี่นะ ร้อยเดียวซ้ำนี่แหละเออ เบิ่งเอื่อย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 ทำความเข้าใจกันสักก่อนเอื่อย
เยัยสวิตข่อยมีค่าสามร้อยตี
เอื่อย เอื่อยฟังดีๆตากล้อง เด้าบวกหอมแก้มพันหา
อืม
หมอลำเด้าและกระจับหำ
อืม
สามร้อย
เออ
เครื่องกันมองได้ปะ
อีคิวมาเอาไม่โลกมาเดี๋ยวไอไปทายปะ
มาอีคิวมาล่ำมาลูกมา มาล่ำให้มาแล้ว ฮะ หาพันกินข้าวสองชั่วโมง บ่เฮ็ดหยังดอก เอ่อโต๊ะโต๊ะโต๊ะจีนโต๊ะจีนกลางกลางกลางหน้าเวทีเลย กินอยู่หน้าเวทีเลยอีคิวกินข้าวกับพี่เสื้อดำสองห้าพันบาทสองชั่วโมง นะโอ้คือหาเงินดีเถอะปะปะ เอ้ยเอ้ย เมื่อกีตาร์บ้านสามร้อยจับหำได้อยู่เด้อแล้วปะ เศร้ารับเราเอาไปหาเป็นตากล้องคุณ ขอบคุณนะคะโอกาสดีๆจากทีมงานเจ้าภาพขอบคุณนะคะรางวัลน้ำใจขอบคุณ ที่หักแพงแบ่งปันพวกเฮาเนาะ พวกผู้มาเด้อแม่นข้างอ่านข้างอ่านที่ทางแม่นข้าพอแดดมาแม่นกับหอยยืนแต่ลอยมาสิ่งมาเบิดที่ดาบอที่มาน้ำผูกเอิญหัวได้ผูกเอิญผูกเอิญมาเจอตอนไอเราว่าหัวมาสาวสาวอย่ามาคุมยากินเราโขกดีกี่มันตามเบิ้งตามมาละมาให้สองตายิ้ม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 ที่คิวใส่นางข้าไปแล้วหัวใจยังว่าท่านไผ่หัวใจยังบ้านที่ดาพรนั่งกายยังขาดครูอย่าเป็นแม่ครูแต่ความรู้น้อยตัวขอเอวบอกไฟสูงอยู่กุ้งฟังเพลงสตริงอยู่กุ้งฟังเพลงสตริงฟังหมอลำซิ่งละบ้านเฮาอีสานพอหน้ามีการมีงานมานี่มามานี่นะการงานเนื้อพโลลานธิดาพรคนเขาธิดาพรเจ้าเฮ้ยญาติที่ละญาติเด้อนั่น เอามาละมัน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 เอามาละมัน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 สู้กันอยู่ในวงเราเคยกินแล้วเมาแอแอแออย่าเป็นอันนี้นะพอหมูเจ้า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 เมาเราพี่ยาเสมวนเฮียเดียพวกมวนให้เฮาเอาโอ้ยกลับมาเป็นตาญาติพอด้วย จอบแต่สิ่งถามเมียจักหน่อยฟังฟังแน่กันแล้วแม่นมักหน่อยมักน้อยมักน้อยมักน้อยมาพอไม่ละพ่อนี่โอ้เลยนะเป็นนวดในนี่นะนะเป็นนวดในนี่นะข้าตาหักลองสำงำข้าตาหักลองสำงำเดี๋ยวเมียหมอลำมันดีเด้เดี๋ยวเมียหมอลำมันดีเด้ มันดี เด้ ผู้ใดบังคับโดด คือบังคับเป็นตาอยากหัวแท้ อาจารย์ซิโก้บ่ โดดจำมันคือเต้น มันเดาบ่ อุ้ยโดนเดาก็เป็น แต่ว่าสิปาดใบหูเจ้าภาพด้วยเหรอ รอบนี้มวลเสือนายกแรงแห่มันค่ะพี่น้องขออีกจัก หนึ่งผลงานก่อน แม่ พ่อพ่อ